วันนี้พามาอัปเดต ที่สวนลำไยนะครับ รุ่นหนุ่มนะครับ เหลืออยู่สองนะครับ พ่อเป็นชายแตงโมนะครับ แตงโมดำลือลั่น แม่เป็นลูกสาวยอดแสนชัยนะครับยอดแสนชัยปั้นจันเต็งหนึ่งนะครับ เหลืออยู่สองตัว ประดู่หางดำนะครับ สองตัวสวยๆครับ อัปเดตให้ดูรอยสวยนะครับ สู้ไก่แล้วนะครับ สองตัวสวยๆ สนใจก็ทักมานะครับ เนี่ยนะครับ สวยๆ สองตัวคู่กันนะครับ แฝด ประดู่หางดำนะครับ ลูกชายพ่อเป็นแตงโมดำลือลั่นนะครับสามเอี่ยว ตุยไปแล้วนะครับพ่อ เหลือลูกอยู่สองตัวแม่เป็นยอดแสนชัย เพชรนำโชคนะครับ นี่นะครับ นี่อีกชุดหนึ่งนะครับ แดง แล้วตัวพ่อไอ้เขียวไปไหนครับ
อยู่ข้างนอก
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ดำนั่นนะครับ
สองมาหันสอง
นั่นนะครับ ลูกชายเจ้าโชคชัยนะครับ พ่อพันหลักประจำการอยู่ที่นี่นะครับ
มาสองสาม เดินตัวไปยังตีเนาะมานา
โชคชัยเทากองวินสกรินซุปเปอร์แมน วี ไอ พี นะครับ นี่นะครับแม่เขาแม่ของตัวนี้นะครับลูกสาวยอดแสนชัย ดำใหญ่ครับ แม่พันหลัก
สี่ตัวนั่นนะ
นี่นะครับชุดกับลูกชายยอดวิชาครับเหลือสี่ตัว เหลือสี่ตัวนี้ครับชุดเล็กกับแม่ดำใหญ่ครับ ลูกชายยอดวิชา ลูกสวยนะครับ มีตัวผู้อยู่
สองตัวแค่นี้นะสอง
สองตัว ผู้สองเมียสองครับ เนี่ยครับ สนใจก็ทักมาครับ จากหกตายไปสอง ตุยไปสองเหลือสี่ นี่แม่ดำใหญ่ครับ แม่หลัก ลูกสาวยอดแสนชัยเพชรนำโชคนะครับ ชุดน้องผสมกับลูกชายยอดวิชาครับ
นี่
เนี่ยนะครับ
นี่นี่ นี่นี่
ลูกชายเจ้าโชคชัย พ่อพันหลัก โชคชัยสักกลินเทากองบินซูเปอร์แมน วี พี ครับ
ตัวแจ้นั่นตายไปเหรอ
นี่นะครับ คู่แฝดสุดหล่อครับ สนใจทักมานะครับ รอยสวย สองเจ็ดสองแปดแน่นอนครับ แตงโมบวกยอดแสนชัยนะครับ พ่อเป็นลูกชายแตงโม แม่เป็นลูกสาวยอดแสนชัย แม่ดำใหญ่ครับ มาดูหางดำสองตัวครับ นี่นะครับ นี่เป็นแม่หลักอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่ธิดาเทพนะครับ หลังเขาธิดาสวรรค์นะครับ ชุดนี้หกเหลือห้านะครับ ผสมกับเนี่ยฮะไอ้ดำครับ ลูกชายยอดแสนชัย กำลังถ่ายขนนะครับ ดำ โอ้ลูกชาย ยอดวิชานะครับ ยอดวิชายอดแสนชัยเทามงคลนะครับ สุดหล่อ พ่อพันธุ์ ดาวรุ่งนะครับ อีกตัวครับประจำอยู่สวนลำไย ฝากติดตามด้วยนะครับ สนใจ ลูกแม่ไหนก็ทักมานะครับ ราคาเบาๆ แม่พันธุ์ไม่เยอะนะครับ คัดเฉพาะแม่ที่จ่ายลูกดีไปนะครับ สวนลำไย ส่วนชุดนี้นะครับสิบตัว อันนี้เป็นประดูเทพนะครับ ประดูเทพเสือดาวมณีแดงตัวสิงโต ผสมกับ แม่หลักอีกแม่หนึ่งครับ เทามังกรแม่แดงเพชรนำโชคนะครับ ตอนนี้แม่เขาส่งไปฝากผสม เจ้านำขบวนนะครับ ของเสียเปิ้ลเพชรนำโชคนะครับ แชมป์เงินล้านสี่สมัย แชมป์สองล้านสองสองสมัยนะครับ แชมป์ล้านห้าอีกสองสมัยนะครับ แชมป์เงินล้านสิบสมัย สถิติสิบไฟนะครับ แชมป์เงินล้านสี่สมัย เจ้านำขบวนฝากติดตามด้วยครับ นี่นะครับ ลูกเขา สิบตัว สนใจทักมานะครับ ประดูเทพเสือดาวมณีแดงบวกทองมังกรแม่แดงนะครับ สนใจทักมานะครับ ราคาเบาๆ มีผู้กี่ตัวนี่ห้าตัว กำลังสวยนะครับ ผู้ห้าเมียห้า ประดูเทพบวก ทองมังกรแม่แดงครับ แม่นี่ใจลูกดีนะครับ มีผลงาน มีแนวทางการจ่ายลูกนะครับ สนใจทักมานะครับ ดูแนวทางการจ่ายลูก
ผู้ผู้ผู้กี่ตัวแทน
หนึ่งสอง สาม
นี่สามตัวนี่ผู้แน่นอนอยู่ละเนี่ย ต้องกี่ขนาด
สี่ผู้สี่
นะ
ผู้สี่ตัวแล้ว ผู้ห้าตัวนะ ห้าตัว ผู้ห้าเมียห้า